อ๋อ
แล้วมิชา
มิชาก็มิชาไง
เจ็บอ่ะ
มาไหนดูดิ
มึงกระแทกค่ะ อุ้ยยังไม่ได้เติมลิปเลยยังไม่เติมลิป
เที่ยง
จริงเหรอ
Very good
อุ้ยตายแล้วทุกคน ทุกคน ทุกคน save คลิปแล้วส่งมาให้หนูดูด้วยนะ ไม่เป็นไรปามี่ก็บอกไปดิพี่เนไม่ใช่คนแรก คนแรกก็คือ
เออใช่คนแรกคือเจลลี่
L
ใช่
ฉันเคยจูบเจลลี่ด้วย แบบ
ก็เมื่อกี้นั่นแหละ
เออ ของฉัน
ไม่คือตอนนั้นอะ กำลัง
เมื่อกี้เต็มเต็มเลย
เอออย่างนี้เลยเจลลี่อะ
จริงเหรอ
ตอนนั้นอะไปเดินสาย ใช่ปะ
Oh my god
เราแบบติดไมค์อยู่แล้วก็เล่นกันติดไวเลสแล้วก็เล่นกันใช่ปะแล้วก็แบบ คิดว่าน้องจะเอาหน้าหนีฉันก็เลยหน้าเข้าไปใกล้มันก็เลยโดนจริง
ฉันคิดว่าเธอจะหนีเหมือนกัน ฉันก็คิดว่าเธอจะหนี
ช่วยด้วยทุกคน
โอ้ยจะร้องไห้
ไม่เป็นไรนะ
ขอให้เติมลิฟต์ไหมยังไม่ได้เติมลิฟต์เลยอะ
ไม่เป็นไร 18แล้ว
digital foot
พี่เน่น้องยังไม่ถึง20เลย
อย่างน้อยก็เกิน18ว่ะ
มี digital foot ลองชีสแน่เลยอ่ะ
ไม่เอา มันลองชีสไม่เอา
ขอลิฟต์หน่อยนะฉันก็มีลิฟต์ฉันไปขอคนอื่นทำไม โดนลิฟต์
โอ้ย
digital foot ลองชีสนะคะ
ไม่นะ โอ้ย
คุณได้
คุณได้
ตกเป็นของฉันแล้ว
เจลลี่
คุณตกเป็นของฉันแล้วนะครับ
ผมเหม่อเลยอะ
คุณตกเป็นของผมแล้วนะครับอุ๊ย
โอ้ my god
โอ้ my god พระเจ้าช่วยกล้วยทอด อุ๊ย
เต็มหน้าเลย
<laughs> ช่วยด้วยทุกคน
ทุกคนหยุดดิ
ทุกคนถ้าจะเอาคลิปไปลงก็แบบแต่งหน้าให้หน่อย
เออทุกคนหน้ามุมขวาเนี่ยไม่สวย
เฮ้ยฉันจะทุกคน flip ให้หน่อยนะ flip
ฟลิปก่อนเออฟลิปก่อนลง
flip
ฟลิปมันก็เป็น
flip คลิปให้หน่อยได้ไหม
ฟลิปมันก็เป็นด้านขวาฉันอยู่ดีปะ
ไม่แต่ว่าฉันชอบหน้า flip มากกว่าไง ลงได้นะทุกคนแต่ว่า flip
ไม่อย่าลง ไม่อยากมีดิจิตอลทดลองชีสอยู่ใน
ไม่เป็นไรเรามี digital big sheet ไว้
โอ้ยโอ้ย
กดคามิโอเคกดคามิเพื่อนคะเพื่อนไปกดคามิด้วยนะคะ Are you okay?
No no
คุณได้ตกเป็นของฉันแล้วนะคะ คุณตกเป็นของฉัน
เธออย่ามาเห็นอะไรแบบนี้นะทุกคนอย่าไปลง
เฮ้ยไม่ได้เพราะว่าแบบ เดี๋ยวพี่
หยุด
เดี๋ยวมี
โอ้ยเขินนะไอ้บ้า
Are you okay? เราเป็นเพื่อนกันไม่ใช่เหรอนี่
เออเธอจับแก้มฉันดิ
นี่ ทุกคนมีคนเขินจริงอะไรงงมาก ทุก
หยุดที่
โอ้สวยมาก
โอ้ย
ไปแล้วนะคะ ไปแล้ว
ช่วยด้วย
แล้วฉันจะช่วยอย่างไรหรือว่าพี่เน่ให้หนูล้างปากให้
ไม่เอา เหมือนปลาทองอะ เหมือนปลาทองกินนะ
คุณตกเป็นของผมแล้วนะครับ
ไม่เอา
ลาลา
ไม่ไหวไหมไม่
ไม่เอา
ลา
น่า
ไป
ดูทรงแล้วไม่น่านะคะ
ชิล แบบ
เธอมีใจให้ฉันเหรอ เธอถึงเขินไง
ไม่ ไม่ว่าเธอขโมยจูบฉัน ว่าเธอขโมยจูบฉันจ้า
ฉันเป็นจูบแรกของเธอ
เธอขโมยจูบฉันมา
Are you okay? Are you okay? งง งงเลย